ครับพบกับผมช่องพายส่งเสด็จน้องอาร์ตนะครับผม วันนี้ก็มาดูมาหาน้องส่งเสด็จนะครับผม นานๆมาทีนะครับผม นี่ก็จะมาปล่อยอ่าน้องส่งเสด็จนะครับ ลงทุ่งนาครับเหลือแต่อันนี้ที่ยังไม่ได้ไถนะครับผมนาเนี่ยครับ ก็จะปล่อยน้องเขากินหญ้าเลียมๆไปนะครับเนี่ย ตรงนี้เร็วมาเร็ว พอละเก็บเอาเก็บ อ่าเก็บเอาฮะนี่ นิ่งฮะ พอแล้ว นี่ครับ แล้วก็ต้องนั่งเฝ้าน้องนะครับผมมานิ่งเก็บเอาเลยอย่า กินหญ้า อย่าขึ้นมา ตามภาษาเด็กน้อยนะครับผม ชอบมาหยอกนะครับผม มีหยัง ไป จะรออยู่ตรงนี้นะครับผม นี่เป็นข้างหลังวัดนะครับผมเออเก็บกินหญ้าเลยไป ในกล้องอาจจะเห็นเป็นสีดำๆนะครับผมแต่มันเขียวนะครับผม อยู่ในร่มนะครับ ว่าจะพาน้องส่งเสด็จไปหายายทองคำนะครับผมแต่ยายทองคำ มีลูกประจำตัวนะครับเลยไม่ได้พาไปนะครับผม เป็นลูกวันละลูกนะครับผม นี่ก็ไม่กล้าพาน้องส่งเสด็จไปกลัวน้องส่งเสด็จไปติดลูกนะครับผม เป็นช้าง เด็กด้วยนะครับ กลัวไม่มีภูมิต้านทานครับผมอันนี้ก็เป็นต้นมะขามเทศนะครับผมช้างกินเหมือนกันนะครับผม เล็กๆนั่นก็จะเป็นต้นข่อยนะครับผม พอแล้ว อย่า จะมีวัวอยู่ข้างหน้านู้นนะครับผม แล้วก็จะปล่อยน้องเขาเลยแล้วก็อยู่ในร่มครับทางนี้ก็จะมีหญ้าเหมือนกันครับผม เป็นเรียบๆนะครับผม แต่ถ้าไปตรงนู้นออกบ้านตะกลางเลยนะครับผม ต้องดูดีๆนะครับผม วันนี้เด้อ จะไปกินจะกินต้นนี้นะครับผมดู เห็นไหมครับโยกโยก ดึงกินใบนะครับเพราะว่ามีน้ำนะผม ช้างเล็กจะกินแต่ปลายๆมันน้ำน้ำมันออกมันมันปักมือนะครับผม นานๆมาดูทีนะครับผมสำหรับน้องส่งเสด็จนะครับผม ตอนนี้อากาศก็ร้อนด้วยนะครับผม น้องส่งเสด็จช้างกลัวน้ำนะครับผม เห็นน้ำไม่ได้มามาเร็ว ไปไหนนะ ไปไหน มา น้ำนะครับขายทิ้งนะครับผม อ่ากินไม่ได้เลยเห็นไหมอย่ากินกินมาได้ อย่า เป็นน้ำนะผมมันน่าจะปักลิ้นน้องเขาแล้วก็น้องเขาน่าจะเจ็บนะครับผมก็เลยอาการแบบนี้นะครับนิ่ง เดี๋ยวพากินไปกินต้นไม่มีน้ำบ้างนะครับผม นี่ จะเป็นต้นไม่มีน้ำนะครับผมมาเป็นมา นี่นะครับง่ายๆครับผมต้นเกษตรนะครับผมช้างกินเหมือนกันนะครับผม นิ่งเฮ้ายาพอละยาลงไปละ นี่นะครับผม เราน่าจะหักไปเป็นกิ่งใหญ่ๆนะครับผม โอ้ยเออเก็บกินยาก็เลย เดี๋ยว พี่มา นิ่ง หักไม่ได้นะครับกิ่งใหญ่เกินนะครับผมบนสูงเออดึงเอา บนสูง เออดึงหักเอาเลยหัก เออเอาไม่ดึงลงมาเฉย เออกินหญ้านะครับผมเนี่ยหญ้านะครับผม จะลงไปแล้ว ลงไปแล้วจะขึ้นมาได้นะครับน้องสุสฤทธิ์ หญ้าแล้วก็ดูไว้เต็มๆรั้วนะครับผมเพื่อจะให้น้องเขาเหยียบนะครับเป็นอันตรายต่อช้างนะครับผม มาเลย แล้วก็จะปล่อยน้องเขากินในร่มๆก็พอแล้วนะครับผม นี่นะครับผม กินใบไม้แห้งก็กินนะครับผม กินได้ทุกอย่างนะครับผมช้างตัวนี้เลี้ยงง่ายนะครับผม แต่บางวันแกน้องเขาก็เลือกนะครับผมเลือกกินอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผม ตามภาษาเด็กน้อยนะครับผม เพราะว่าจะพาน้องเขาเดินไปกินริมๆหญ้าตรงนั้นนะครับผม นี่เนาะกินไหมมาเร็ว มาโว้ นั่นยังไม่คิดนะครับผม อยากจะกิน <laughs> ต้นน้ำนะครับผม มานี่เลยโบ ไปก่อนเด้อ มาเร็ว มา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 เร็ว เบียนมา ก้อยท้อง มา นี่นะครับผมเป็น หญ้า คุมมนิดนะครับผมอืมกินกานะครับ นี่นี่เบน เบน ถอย นี่นี่เก็บเอาบนสูง นี่ นี่บนนี่เบนเบน เก็บเอาเออเก็บ นั่นครับเออ กิ้งกาไปแล้วนะครับผม มา นี่ครับ น้องเขาก็จะกินอย่างนี้นะครับผม บนสูงนี่บนสูง เออบนสูงดึงเอา เออเก่งเก่ง บนสูงนิ่ง เอาบนบนบน บนสูง ก็จะกินหญ้าอย่างนี้ด้วยนะครับดู จะปล่อยตามธรรมชาติเลยนะครับผม เบียนมาอย่ามาพี่เร็ว ถอย นี่นะครับผม นี่ นิ่งครับบนสูง เออเก็บเอานิ่ง กินหญ้านะครับผม มันก็จะสั่นๆเลยนะครับผมเพราะว่าเดินทางมันไม่เรียบนะครับผม มันจุกกะนะครับผม ตรงนี้ก็จะปล่อยลงในทุ่งนาครับผมว่ามันเป็นหญ้าเล็กๆนะครับผม เล็กๆแต่ลำมันยาวนะครับผมน้องก็จะ กินดีนะครับผมแล้วก็จะปล่อยครับ แล้วก็จะยืนอยู่ใกล้ๆนิดนึงนะครับผม นี่ตรงนี้เยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปนั่งรออยู่ข้างหลังดีกว่านะครับผม ตรงร่มๆนี่นะครับผม เห็นไหมครับจะเห็นหญ้าเยอะเลยนะครับผมนี่เขาก็จะ ถอนกินอย่างนี้นะครับผม นะครับ นี่ครับผม จะเป็นต้นข้าวอ่อนนะครับผมดู ดูดีๆนะครับผม นี่ครับ เวลาเราไปอ่า ดำนาครับแล้วก็จะทำอย่างนี้แล้วก็เป็นดินแฉะๆแล้วก็ จะหยอดลงไปหลุมละสามสี่ห้าต้นอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับผม นู่นไปถึงนู้นแล้วนะครับ อากาศร้อนด้วยนะครับผมวันนี้ ดินแข็งมากครับดู เออ แข็งไปไหนเนี่ย แข็งเกินนะครับผม ดูดิดูดิ ยังไม่เข้านะครับดู ขอจะดุดก่อนได้ นะฟังเสียงครับ เห็นไหมครับมันยกแล้วผมไม่ได้ยกมือนะดู ดูตรงไม้ดีๆนะครับผมดู โอ้ย เฮ็ดจังไงวะ นี่ครับ ดูไม้นะครับ นู่น พูดแป๊บเดียวไปถึงนู่นแล้วนะผม ต้องเดินตามนะครับผม ข้างหลังนี่เร็ว ตามมาเร็ว โอ้ข้างหลังก็จะมีหญ้าเยอะอยู่นะครับผม ทางชันด้วยนะครับผมตรงนี้ ดูนะครับนู่นวัว พอเดี๋ยวครับให้วัวไปหมดเดี๋ยวเราก็จะจูงน้องไปตรงนู่นนะครับผม วัวนู่น เห็นไหมครับทางนู้นก็จะเป็นควายนะผม เพื่อนน้องสุขสนิทแต่ก่อนนะครับผมชอบเล่นด้วยกันนะครับผม แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เริ่มกลัวแล้วแต่ก่อนไม่กลัวนะครับผม เดี๋ยวนี้เริ่มกลัวหน่อยแล้ว นั่งพักเดี๋ยวนี้นะครับผมปล่อยเขาเดินกินหญ้านะครับผม ปล่อยตามธรรมชาติเลยนะครับผมไม่มีอ่าโซ่หรืออะไรนะครับผม ดูนะครับดูขาเขานะครับผมนี่ พอแล้ว ต้นกระสีดนะครับผมดู จะกินต้นกระสีดไหมครับ ไม่กินครับ นี่ หูทาลูกยากินไหม ต้นข่อยนะครับผม ดูครับ ไม่กินนะครับเดินเล่นนะครับผม ชิวๆนะครับผม สไตล์น้องสุขสดิษฐ์นะครับผมวันนี้วันว่างๆนะครับผม ดูดู ไม่ครับก็ได้ ดูดูงานนะครับผม อู้ บนสูงเลยบนสูงดูงานหน่อยเร็วไหนดูงานหน่อย ดูครับดู เริ่มใหญ่แล้วนะครับแต่ไม่ยาวมันใหญ่เฉยๆนะครับผมงานน้องครับ เฮ้ยยาเหยียบคนนะ นี่ครับยา ไม่กิน นะ น้องสุขสดิษฐ์คือไม่กินหญ้านะครับผมหุ่นก็จะสูงเดี๋ยวรอประมาณสี่ห้าปีนะครับเดี๋ยวรอชม ว่าร่างกายเขาจะเปลี่ยนยังไงนะครับผมตอนนี้เพิ่งสองสามปีนะครับผมสี่ห้าปีเดี๋ยวรอดูนะครับผม ว่าร่างกายแกจะเปลี่ยนยังไงบ้างนะครับผมสำหรับน้องสุขสดิษฐ์นะครับผม ผมว่าน่าจะอ้วนนะครับผมดู อันนี้สูงขึ้นแล้วนะครับผม สูงขึ้นเยอะแล้วหลายเท่านะมาเร็ว บอกกินว่างานกับกินมาปิดแล้วมาโอ้ เก็บหญ้ากินเลยปุ่นกุ๊กทอนก็มี ตามสบายเลยเจ้านาย ไม่ใช่กุ๊กทอนดิ กุ๊กอย่างวะ มา อย่าไปลักกินหญ้าเขานะ เป็นหญ้าเขานะผม หญ้าหวานมากนะครับผม อ่ะกินต้นนี้ไหมเนี่ย บุสูงเก็บ กินไป เก็บบนสูงหักลง หักลงหัก หักลง เดี๋ยวบนสูง นี่ <laughs> ถอย ถอยเลยถอย เออบนสูง ดูครับ นี่เป็นริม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 นานะครับผม ควายก็ถึงนู่นนะมา มาเลยปุ๊บมา มามา เริ่มเริ่มไม่กินแล้วนะผม ใบสดไม่กินนะผมจะกินใบแห้งๆนะครับ มาเพชรมาเก็บป่ะเนี่ย มา เก็บป่ะ ใบมะม่วงแห้งนะครับผม กินดีกว่าใบสด สิบเท่า เฮ้ย ต้นขี้เหล็กนะครับแต่ก่อนน้องก็ชอบกินนะครับผม อันนี้ก็จะสุด สุดทาง ไม่มีทางไปแล้วก็จะหยุดตรงนี้นะครับผม นี่หมดแล้วนะครับผม อุ้ย เฮงพอแล้ว มา หยุดพอพอเศร้ายัง พักก่อนนะครับผม อยู่ในหุ่มนี้ มามา ถอยมา ถอย พาตรงไหนดีนะครับผมทางนู้น น้องควายก็พี่ควายก็ยังไม่มานะครับผม น้องเสียงน้องส่งเสด็จก็บอกว่าพี่ควายเดินมาเร็วๆหน่อยนะครับผมดู น้องส่งเสด็จอยากไปเดินทางนู้นแล้วนะครับผม แต่ยังไปไม่ได้เฮ้ยเอา ลองปล่อยน้องเขานะว่าน้องเขาจะไปไหนนะครับผม ดูดู ไปแล้ว เอ้ย ไปไหน ไม่ฟังนะครับไปอย่างเดียวนะครับผม ส่วนมากแล้วก็ไม่ได้บังคับน้องเขาเยอะนะครับผมอยากไปก็ไปนะครับผมอยากไปไหนเดี๋ยวก็พาไปนะครับผม ถ้าได้ปล่อยขาแล้วนะครับผม แบบถ้าเรามัดโซ่น้องไว้กับต้นไม้อย่างนี้แล้วก็ปล่อยให้น้องเขากินน้องเขาจะเดินนะครับ แล้วก็ต้องปล่อย ถ้าเราอยากอยากมัดเขาก็ต้องมัดเลยนะครับผม แต่เขาจะเดินนะครับผม คุณยาวไปพูดเลยเร็ว มาเลยมา ถ่ายบัตรมานี่เร็วมา หนีแล้วเลย หนีแล้วจะหนีนะครับผม จะลักหนีเด็กน้อยนะครับ เด็กน้อยยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับผม ดู เออ สนุกนะครับผมวันนี้ นานๆได้มาเล่นกับเขาทีครับส่วนมาก น้าน้าผมจะพาเดินแต่ในบ้านนะครับผม อันนี้ก็จะได้เดินกินด้วยนะครับ อยู่ในบ้านก็เดินกินเหมือนกันครับแต่ กินแล้วก็เดินกินแล้วก็เดินครับของผมก็จะเป็น กินไปเรื่อยๆนะครับผม ดูดู กินแล้วก็ได้ เล่นด้วยนะผมดู อย่าง หาอย่าง ดูมอมแมมนะครับผม มาแป๊บเดียวนะครับผมตัวมอมแมมแล้ว มาเร็วไปไหนน่ะ ใครให้ไปใครให้ไปน่ะคือ อยากลงทางนี้นะผมดู ต้องไปดูลาดราวกันครับดูไม่มีอะไรลงได้นะครับผม ดูท่าลงครับสเต็ปสเต็ปกาลงนี่คือสุดยอดครับผม สองร้อย ไอ คิว นะครับดูดู เออถอยดากลงแล้วนะครับผม ดูกินยา อ่าเอ็มเอ็ม เอ็มเอ็มภาษากล้วยนี่คืออร่อยอร่อยนะครับผม ดูครับ นี่ก็จะเป็นเนินครับผม นี่ก็เป็นต้น ดอกรักนะครับผม นั่นก็สีม่วง ใช่ เห็นไหมขึ้นไปแล้วอยากขึ้นมาได้ป่ะทีนี้ลงไปแล้วอยากขึ้นมาที่เขา ไปข้างหลังคุณก่อนเลยไป เห็นไหมครับ บอกให้ไปข้างหลังก็ไปข้างหลังจริงๆเลยนะครับดู เก่งมากนะครับผม แต่บางครั้งเขาอะเขาก็เขาก็อาจจะดื้อไปนิดนึงนะครับผม ก็ตามภาษาเด็กน้อยนะครับผม บางทีก็ไม่เชื่อฟังนะครับผม ก็ อะไรน้องเขานะครับผม ปกติของช้างน้อยนะครับผม ชอบขี้เล่นนะครับขี้หยอกมาเบนนะ มานี่มามา มามาโบ ตรงนี้ยายานายร้ายเนี่ยมามา มา ไม่ฟังเลยมาพี่เร็ว สภาพกลับบ้านดิมาเร็ว มา โอ้ย บักดื้อ มามา มา มา นี่นะครับหญ้าเยอะนะครับผมดู ฮะเนี่ยเก็บอ่ะฮะ น้องเขาจะเดินยากนิดนึงนะครับผม ดูดู พอแล้วอย่าเดิน อ่าทางนี้สวยมากนะครับผมดู เขาอยู่ทางนู้นครับนิ่ง เอา เออกลางแดดนะครับผม แดดร้อนนิดนึงนะครับผมเริ่มค่ำแล้วนะครับผม นู่นนะครับผม ค่ะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องพายส่งเสด็จน้องอาร์ก็ด้วยนะครับเดี๋ยวครับผมเดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็ฝากกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆจากช่องพายส่งเสด็จน้องอาร์นะครับผม แต่ตอนนี้ก็จะพยายามลงคลิปให้ได้ทุกวันนะครับผม บางวันเราอาจจะไม่ว่างนะครับผม ครับผมไปนะก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมครับ